โอ้
พี่ซันนี่
หืม
คือชายังไม่ได้เล่าอะไรเลยนะพี่
ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเล่าเอง ไป เขาเล่าว่าบันไดกว่า 3,790 ขั้นเนี่ย คนที่ยืนข้างๆคุณเป็นขั้นสุดท้ายคือรักแท้
นี่ ถ้าพี่ซันนี่อยากจะรักแท้นะชามีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
ยังไง
ชามีเพื่อนคนนึง สูงยาวเข่าดีตาโตขนตางอนนึกว่าลูกครึ่ง
จริงไหมเนี่ย
นี่ไง สนใจปะเดี๋ยวติดต่อให้
3,790 ขั้นไปเสียเวลาชีวิต
เอ้า
สบาย
แฟงชักช้าเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย ไม่ได้
ดูวัยรุ่นเนี่ยกระฉับกระเฉง
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่เหนื่อยหรอกเราแค่พักชมวิว
ใช่ ชื่นอากาศดี
ใจง่าย ตามไม่ทันจังให้ก็ตามไม่ทัน ตะเด้ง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 
นะ เป็นไงวิ่งขึ้นมา ไหวป่ะ โอ้พันขั้นแล้ว
พันขั้นเองเหรอ
ต่อไหม
ลงได้เหรอ
ไปต่อ เต็ม
ทำไมอ่ะ
เล็งมุมอยู่
มุมอะไรอ่ะ
เผื่อมีทางอื่นไง
มันจะมีทางอื่นยังไงมันก็มีทางขึ้นกับทางลงเนี่ย
เออว่ะ ไป ต่อ
ไหวปะเนี่ย
อีกไม่กี่ขั้นก็จะถึงแล้ว ไหวปะน่ะ ไหวเปล่า
สบาย ระดับชาเนี่ยสตรองอยู่แล้วโห
โอ้ ขนาดบึงยังเป็นรูปหัวใจเลย รักแท้
เจอหรือยังอ่ะรักแท้ของพี่อ่ะ อย่าบอกนะว่า
อันนี้ไม่ใช่ดิยังเดินไม่ถึงสุดเลย
แม
นี่ไงยังไม่ถึงเลย
่ใช่เหรอ
ไกล
ไม่ใช่มั้ง รักแท้พี่หน้าตาแปลกๆแต่ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะ เขาบอกเนื้อคู่จะหน้าตาคล้ายกัน
เขาเล่าว่าอยากเจอรักแท้ ไปเที่ยวช่วยได้
ถ่ายรูปคู่กันไหม
และยังมีอีกกว่า 24 เรื่องราวที่เขาเล่าว่า รอให้คุณออกไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง